ดีครับ วันนี้นะครับก็ part ที่ 4 นะครับ อะไร เอาที่ขุด ได้ไป ช่องความสัมพันธ์นะครับ ผมกับปัตเตอร์ดีเฮดก็ความสัมพันธ์ SBTP ปัตเตอร์ GMER Gamer เขียนผิดอีก บ้า แป๊บหนึ่งดิ เอามึน SBTP ปัตเตอร์ เซิร์ฟลีแก้ว ว้าย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า ทำไมไม่หลุดวะ ดี นั่นไง บอกไม่หลุด โอ้ เซิร์ฟดับ ไม่แจ้งครับ แจ้งทำไม เดี๋ยวก็ติดเอง เซิร์ฟดับเข้าใหม่ นั่นแหละ ล็อกอินเลย เอ้า มันไปไหนวะ โอ้โห ถามหน่อยมันจะเอาดาบมีไว้เพื่ออะไร มันไม่มี PVP จะบ้า เพื่อ What นั่นก็คือเกาะผมนะครับ ตรงนี้ก็ทำบ้าบ้าบอๆอะไรก็ไม่รู้ ต้องการหินอย่างแรง ดูหินไม่มีเลย เพชรมีอันเดียว เดี๋ยวขอตัดนะครับ มาต่อนะครับ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรดีรู้ไหม นี่เลย ระบายลาพิษ แม่งเยอะชิบหาย สุดยอด แล้วบัดนี้ผมระบายเลย เออว่ะ ของเต็ม เก็บไม้ก่อน ยังจะโดดทำไมวะ เอาทรายไปจากไหนเนี่ย ได้ทรายเพิ่ม เยี่ยมยอด ระบายลาพิษ เอ้า อะไร 2 สแต็กได้แค่ด้านเอง โห น้อย ยอด อ่ะนะครับ จะระบายกัน และใช้ไปให้คุ้มค่า อ๋อ นี่ก็คือเพื่อนนะครับ เขาไม่มีช่อง YouTube หรอก แต่เสียดายที่เขาสร้างเกาะแล้ว เลยมาอยู่เกาะเดียวกับผมไม่ได้ เราจะขึ้นมาทำไมตรงนี้เนี่ย นี่ก็หอคอย อ๋อ หอคอยลาพิษ แป๊บหนึ่ง นี่ไงกระจก พับพับพับ พับพับพับ เสร็จแล้ว ต่อไปไปต่อหิน เมื่อกี้ไปได้ pickaxe ไอ้นี่ครับ IV พอดีมีคนแจกใจบุญครับ อันนี้อะไรนี่ โอ้ฟาร์ม โอ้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  ลาพิษเด้ง เอ้า มาไงวะ What the แหมไม่บักเอก อะไร ขายอะไร ฮะ อ้าว หลุดอีกแล้ว หลุดเฉยเลย Wi-Fi ก็ยังอยู่นะ ปะโท แป๊บหนึ่งรอเซิร์ฟเปิด อย่าบอกว่าเซิร์ฟดับ เซิร์ฟดับนี่ซวยเลย นั่นนะ มันไม่ขึ้น นั่นไง เอาเข้าแล้ว เซิร์ฟดับซะแล้วครับ แหม ผมจะรอจนเซิร์ฟเปิดนะครับ ตัดสักครู่ อ้าว ไม่หยุดอีก ตัดสักครู่นะครับ ตัด ต่อไป เสียว สรุปก็คือ คลิป เอ้ย สรุปก็คือ เซิร์ฟมันไม่เปิด โด เนี่ยเซิร์ฟเนี้ยครับ โด ไฟเขียวไม่ขึ้นนะ สุดยอด ไฟเขียวไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่เป็นไรครับ มันต่อกัน part หน้านะครับ นี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้า part หน้านะครับ บ๊ายบาย